อืม บาท อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง แม่ครัวพารวย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ตอนค่ำๆเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ อ่ะ มื้อนี้คือแปลกใจแท้อัน หลายๆคนสิแปลกใจว่าคือมีศาสตร์เนาะมื้อนี้ แม่ครัวอยู่หลังบ้านค่ะ อ่ะอยู่หน้าบ้านมีเสียงเพลงรบกวนจักหน่อยแม่ครัวก็เลยมาอยู่หลังบ้านเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้แม่ครัว สิไปถามตามแนวทางของ ช่างคมคนดังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่า แม่ครัวโทรหาเพิ่นได้ยินข่าวว่าแนวทางของเพิ่นเดินดี แม่ครัวก็เลยว่าจะขอเอามาลงช่องให้แม่ครัวแน่ว่าซั่นเดี๋ยวแม่ครัวโทรหาเพิ่นก่อนเด้อค่ะเด้อ เอาฝนตกบ่
เหรอ
ฝนตกบ่พ่อ
ครับฝนตก
เอาได้ยินบ่ล่ะพ่อ
ได้ยินครับ
โอ้ป้าดเสียงฝนคือแห้งค่ะ เอาพ่อหวัดดีค่ะพ่อโอ้ยบ่เห็นกันโดนเนาะพ่อเนาะ
ครับสวัสดีครับ ครับผม
ลูกได้ยินอันว่าแนวทางของพ่อเขามาหลายงวดหลายแม่นบ่พ่อ
ครับครับเขาตัวเลขวิ่งเนี่ยครับงวดก่อน
บ่จับคู่บ่เข้าบ่พ่อ
งวดก่อนพื้น จับคู่ว่าเขาแม่งวดก่อนพุ่น
โอ้งวดงวดงวดที่ผ่านมาว่าหันเข้าบ่พ่อ
เขาครับเขาสี่ศูนย์ออกตัวกลับ
เออนั่นล่ะลูกเบิ่งคลิปอันนำอันช่องบ่าวเฒ่าอยู่ว่า อันกับช่องพ่อเพชรนั่นล่ะลูกเบิ่งคลิปอันช่องเพิ่นเพิ่นไปเอาเพิ่นไปเอาคลิปพ่อแม่นบ่
ครับผม
อ๋ออันนั้นล่ะลูกก็เลยว่า อันพ่อเพชรเลยว่าอ้าวโทรไปแม่เพิ่นบ่ได้ว่าหยังได้ล่ะอันเคยไปเอาน้ำเพิ่นอยู่ว่าซั่นลูกก็เลยอันได้เบอร์น้ำพ่อเพชรนั่นล่ะ
อ๋อครับครับ
ค่ะค่ะเอาพ่อลูกขออันแม่ครัวขอแนวทางอันของพ่อมาลงช่องได้เด้อพ่อเด้อ
ครับผม ครับผม
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะพ่อ เอามาเข้าเรื่องเข้ารถเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับผม
อ้าวงวดที่ผ่านมาพ่อว่าเข่าสี่ศูนย์เด้อค่ะพี่น้องแม่ครัวบ่ได้เอามาลงช่องค่ะ
ครับ งวดที่แล้วผมก็วิ่งสี่กับหานะ
โอ้ค่ะ
ครับ
กรกฎาคม
งวดนี้เด้อครับเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ครัวเขียนวันที่ก่อนพ่อแม่ครัวทั้งหลงหน้าหลงหลังอยู่
ครับผม ครับ งวดที่แล้วแต่ผมมักสามเว้ยเขาหอดสามหนึ่งพุ่นน่ะผมตัดสามทิม
แม่นบ่พ่อ
ครับ
อืมผิดอีกแล้วผิดอีกแล้ว เอาค่ะพ่อ
ครับผม วิ่งสองกับสามครับ
รอบนี้บ่พ่อ
ครับงวดนี้ครับ
วิ่งวิ่งบนล่างเลยบ่คือจังไดพ่อ
ครับวิ่งบนล่างสองกับสาม
วิ่ง บนล่าง สองกับสามแล้วพ่อนะ
ครับผม
ค่ะ
เลขเลขติด แปดเก้าศูนย์
เลขติด แปดเก้าศูนย์นะพ่อนะ
แปดเก้าศูนย์ครับผม
ค่ะ
จับคู่
ค่ะ
สองศูนย์
สองศูนย์ค่ะ
สามศูนย์
ค่ะ สามศูนย์
สองเก้าสามเก้า
สองเก้า
ครับ
สามเก้า
ชุดรอง
ชุดรอง
ชุดรองสองแปดสามแปด
สองแปด
เน้นที่หลักสามครับ
สามแปด เน้นเน้นที่หลักสามทั้งชุดล่องทั้งชุดอ่าเด่นบ่พ่อ
ครับผมทั้งสามตัวเลยสามศูนย์สามเก้าสามแปด
สามศูนย์ สามเก้าสามแปดค่ะพ่อ
เลขสามตัวกะเจ็ดสามศูนย์
จักคู่พ่อ
คู่เดียวครับเลขสามตัว
ป๊าดพ่อคือแบบมั่นใจฮักเหรอ
ไอ ผมล่องล่องกันเปิดลักลอยไม่เบิ่งได้ซื้อ
เจ็ด สามศูนย์
เพราะว่าผมผมมักสามศูนย์นะ
ค่ะ รอบนี้บอกพ่อเอ้าพ่อ
ครับ
ของแม่ครัวกับมาสามกับสี่จังว่าสิมาหลักสีเพื่อสิมาหลักหน่วยคือมันสิโดดหนีซะ
ครับ จักครับ
เออแต่ว่ากระชนกับของพ่ออยู่ดีเนาะ
ครับครับ
โอ้ งวดที่ผ่านมาของแม่ครัวหลุดเด้อพ่อ
อ๋อครับผม
อ่าแต่
ของของผมเลขวิ่งเดินดีอยู่
ค่ะ แต่ว่าอันเลขวิ่งของแม่ครัวนั่นหลักสิบหลุดค่ะไปอยู่หลักล่างพูนนะ
ครับ ครับไอ ถ้าผู้ใดมีตัวดีกับพ่อมาประกบเลยอยู่ครับเลขวิ่ง
โอ้ยังยังบ่หลุดจักเทียแม่นบ่พ่อ
ครับบ่เคยหลุดเลขวิ่ง
ปีปีหกเจ็ดนี่ท่านน่ะหลุดจักเทียแม่นบ่พ่อเลขวิ่ง
ครับหลุดอยู่งวดหนึ่งครับ
โอ้แสดงว่าเลขวิ่งพ่อเน้นที่สามแม่นบ่พ่อ
ครับผมผมเน้นตัวใดมักถือแต่ตัวเน้นแต่ว่าหักจับคู่บ่บ่ค่อยแม่น
โอ้โตโตติดของเฮาหลุดแม่นบ่พ่อ
ครับผม
อ๋อถ้าแม่นโตดิดติดของเฮาเดินนี่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ไปบ่รอดแม่นบ่พ่อ
ครับ
<laughs> พ่อให้ลูกถามแน่ซุมื้อนี่ไปเป็นช่างคือเก่าอยู่บ่พ่อ
เป็นครับเฮ็ดกับเฮ็ดเฮียนคือเก่าล่ะครับ
อ๋ออันรับเหมาอยู่แถวไหนพ่อเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ผมอยู่บ้านครับ
อ๋อพ่อเป็นช่างคนดังเนาะพ่อเนาะก็เลยได้
ครับผม
อันรับงานดีอ่าเลขกับเขารับงานก็ได้บ่ขาดช่วง
ครับ ครับบ่มีงานก็ให้ YouTube แล้วครับหาให้เนี่ย อ่า
อุ้ยเลขเข้าเข่าอยู่บ่บ่เป็นหยังพ่อเลขเข้าเข่าอยู่
ครับ
อ่าเลขเข้าเข่าอยู่ต้องต้องมีบ่บ่อดดอกพ่อบ่อด
ครับครับ
<laughs> เอาขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อ
ครับผม
อันพ่อสิมีโค้งสุดท้ายบ่นี่
กะบ่เคยมีครับมีแต่อันเลขฝันเลขหยังแหน่ไปสั่นละ
โอ้อันล่อๆโค้งสุดท้ายอันแม่ครัวสิโทรไปอีกเป็นตาได้บ่พ่อ
ได้เลยล่ะครับแต่ผมก็เน้นตัวเก่าล่ะ
ค่ะบัดหามีเลขฝันเลขหยังเพิ่มเนาะพ่อเนาะ
มองครับครับ
ค่ะเอาขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อ
ครับผม
อ่าให้พ่อสุขภาพแข็งแรงได้รับงานไม่ขาดมือเด้อพ่อเด้อ
ครับครับ
อ่ะค่ะขอบคุณค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
ครับผม
เอาพี่น้อง ช่างคมคนดังเขียนผิดเขียนถือคือ เอฟ ซี เพิ่นว่าอ้าวลบแล้วก็ลบอีกลบแล้วก็ลบอีกลบหยังเขียนผิด เอฟ ซี เพิ่นว่า ผู้ใดถือเลขไปซอยแม่ครัวซื้อกระดาษกับปากกานะเด้อ <laughs> โอ้ย อันเขียนช่างคมกับบ่ถือแหม โอ้ยจะเป็นเป็นหายอีหลีเด้แม่ครัวนี่มันสมเอาไก่แหลกออกคือดอกอะ ช่างคมคนดังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่ครัวได้เบอร์โทรน้ำพอเพชรพอเพชรว่าโทรไปหาช่างคมเลยเด้อ อ่ะ อันตัวเลขแนวทางเพิ่นเข่าอยู่ดีว่าสั่นเอามื้อนี้ได้โอกาสแม่ครัวก็เลยโทร โทรคุยกับพ่อเนาะค่ะเนาะวิ่งบน บนล่างวิ่งบนล่างเนาะค่ะสองกับสามชนกับของแม่ครัวอยู่ดิวิตัวเลขเลขวิ่งนะ เลขติด แปดเก้าศูนย์ของแม่ครัวบ่ทันมีเลขติดถ้าอาศัย อ่าสำนักเพิ่นมาติดของแม่ครัว จับคู่ตัวใดบัดนี้สองศูนย์ สามศูนย์สองเก้าสามเก้านี่คือชุดเด่นชุดล่องเพิ่นสองแปดสามแปด เอาว่าเพิ่นเน้นตัวถือกอยู่ค่ะพี่น้องแม่ครัวมักคือกันมักสามเอาชุดสามตัวของพอมีตัวใดเจ็ดสามศูนย์เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้องช่างคมคนดัง มาแล้วช่องแม่ครัวอ่ะ เอฟ ซี ขอมาหรือว่า อ่ะตามให้ เอฟ ซี ที่ขอมาเนาะค่ะพี่น้อง อ่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ แคปหน้าจอไว้พิจารณา มักกะจังคอยจัดเด้อค่ะพี่น้องเด้อตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง แม่ครัวก็เป็นคนนำเสนอ เฮาเป็น เอฟ ซี เป็นผู้พิจารณา มักเฮากะจังคอยจัดบ่มักเฮากะ เบิ่งไว้รอบหน้าว่าจะเดินหรือไม่ของช่างคมคนดังอ่ะพอกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องคลิปนี้ ให้พี่น้องโชคดีกับช่างคมเด้อค่ะเด้อ แม่ครัวสวัสดีค่ะ